เฮ้ย ไม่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 จริงไม่จริงไม่จริงเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่การเป็นอะไร
เชอรี่ พี่กลัว
ทำไมพี่กลัวแบบนี้เล่า
คือเชอรี่คือ เมื่อกี้พี่ฝันร้ายอ่ะพี่เห็นตัวอะไรไม่รู้ใหญ่มากเลยมันเหมือนแบบ มันเหมือนสัตว์ประหลาดเลยอ่ะมันหยิบหลังคาบ้านแล้วมันก็เอื้อมมือมาเชอรี่ช่วยพี่ด้วย
เอานะ อาจจะแค่ฝันร้ายก็ได้ใจเย็นๆ เดี๋ยว เชอรี่ไปทำอะไรให้กินไหม
จะทำอะไรให้กินเหรอโอเคดีเหมือนกันนะว่าแต่นี่กี่โมงเหรอเชอรี่
เออ ประมาณสัก7 โมงกว่าแล้วนะพี่การ
7 โมงอ๋อใกล้เช้านี่
เดี๋ยว ใช่แล้วใช่แล้วไปกันกันเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเชอรี่ก็ต้องไปโรงเรียนแล้วล่ะ
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณเชอรี่มากที่ทำให้
นั่งตอนนี้ได้เลยโอเคค่ะ
น่ากลัวจริงๆเลยอ่ะ
ว่าแต่ที่ฝันมานี่มีอะไรบ้างอ่ะไปเจออะไรมาบ้างเหรอเล่าให้ฟังได้นะ
เรื่องมันก็ จะเล่าไงดีนะคือพี่ก็นอนอยู่ในห้องนั่นแหละจากนั้นก็เหมือนมีอะไรมายกหลังคาเราขึ้นไปแล้วก็จับตัวพี่จำไม่ได้นะมันเป็นอะไรแต่มันแดงๆอ่ะมันเหมือนลำโพงมั้งพี่ก็ไม่แน่ใจอาจจะฝันร้ายแหละแต่ถ้ามีจริงขึ้นมาเชอรี่ถ้ามันบุกมาบ้านเราแล้วฆ่าเราล่ะแล้วเราจะทำยังไงล่ะเนี่ยเชอรี่จะทำไงกันดีโอ้เสร็จแล้วเหรอ
แล้วก็นี่นมนะกินนมเยอะๆจะได้แข็งแรงงั้นเดี๋ยวเชอรี่ไปโรงเรียนก่อนนะสายแล้ว
อ๋อขอบคุณมากนะ โอเคขอบคุณมากนะเชอรี่แซนด์วิชไก่ อร่อยจริงๆเลยเนี่ยโอ้ยมีนมด้วยโอ้ยกินให้หมดเลยเนี่ยโอเค อิ่มจังเลยเนี่ยโอ้ยแต่รู้สึกปวดท้องเลยแฮะโอ้ยสงสัยกินมื้อหนักไปหน่อยนะเนี่ยเรา เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าเนี่ย บายจังเลยเนี่ย ฮะ เสียงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยสงสัยคงจะคิดไปเองละมั้ง เสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย ฉันว่ามันแปลกๆเนี่ยเสียงคนข้างบ้านเหรอเฮ้ยเสียงเหมือนมาจากชักโครกเลยแฮะเฮ้ยมีอะไรอยู่ในชักโครกหรือเปล่าวะเนี่ย ว้าย
เจ้ามนุษย์เจ้าไม่ข้ากินซะดีๆ
โอ้ไม่นะแกมัน Skibidi Toilet นี่นะโอ้ไม่ไอ้ยกลับมาไกลฉันนะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยมีสิ่งอย่างนั้นอยู่ในบ้านเราอะทำยังไงดีวะเนี่ย เออเป็นไงบ้างครับคุณทีวีแมน
เรียบร้อยแล้วครับจัดการเรียบร้อยแล้วครับ อ๋อเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้มันตายแล้วครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับโอ้ยถ้าไม่มีคุณผมต้องตายแน่เลยอ่ะ
อ่า ไม่เป็นไรครับปลอดภัยคือมันจะไม่กลับมาแล้วครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
แต่ว่าค่าบริการ10,000 เหรียญนะครับ
ค่าบริการ10,000 เหรียญเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
เออมันไม่แพงไม่เหรอครับคุณทีวีแมน
คือมันเป็นเรื่องปกติครับ10,000ครับ
อ๋อนั่นเดี๋ยวผมไปเอาให้นะครับผม
นะครับโอเค
โอ้โหทั้ง10,000 เหรียญเลยเหรอเนี่ยตรงนี้ไม่มาจ้างหรอก ว่าแต่เงินที่ฉันซ่อนเชอรี่ไว้อยู่ตรงไหนแล้วล่ะเนี่ยเอ๊ะ ฉันก็ซ่อนได้หลายที่ซะด้วยแฮะโอ้ยนี่ไงเฮ้ยเจอแล้ว10,000 เหรียญเลยเหรอเนี่ยมันจะแพงไปหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยโอ้ยโอเคคุณทีวีแมนผมมาแล้วครับ
นานจังเมื่อไหร่จะมาเนี่ยอ๋อ
โอ้ยผมมาแล้วครับลองนับดูนะครับว่าถึง10,000 เหรียญหรือเปล่า2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ๋อ โอ้ โอ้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 
<laughs> ครบไหมครับ
ครบแล้วครับแค่นี้ก็พอแล้วครับขอบคุณครับก็
ครับผม
ถ้ามันมาเมื่อไหร่ก็เรียกผมได้นะครับ
ครับ
นี่รวยแล้วเรา
เอ้ยมิจฉาชีพหรือเปล่าวะเนี่ย
จริง จริง100ก็พอแล้ว
100ก็พอแล้ว
อ๋อไม่เหมือนไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อ
ผมหมายถึงว่ากินข้าวแค่100 บาทพอแล้วครับ
อ๋อทีวีแมนกินข้าวด้วยเหรอวะเนี่ยแปลกจริงๆแล้วเนี่ยเมืองเราเมื่อไหร่เชอรี่จะกลับมาวะเนี่ยอ้าวเชอรี่กลับมาพอดีเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไงวันนี้
เฮ้ยวันนี้แย่มากเลยอ่ะพี่โดนมิจฉาชีพหลอกไป10,000 เหรียญนะดิ
โอ้คนเมื่อกี้ปะ
ใช่แต่ว่าเขาก็ไม่เชิงหลอกหรอกเขาก็มากำจัดแบบว่าทีวีSkibidi Toilet ให้อ่ะ
อ๋อโอเค
แต่ว่าตอนนี้บ้านเราไม่มีส้วมแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อใหม่ก็ได้ไปกันเปล่า
ไปตอนนี้เลยเหรอ
ใช่เชอรี่แบบวันนี้ครูไม่สอนน่ะ
อ๋อโอเคโอเคอย่าให้รู้ว่าโดดเรียนนะเชอรี่เดี๋ยวพี่ตีตูดเลยโอเคไป
ไม่โดนไม่โดนหรอกมั้งไปกัน
เราไปกันดีกว่าเชอรี่แล้วเชอรี่เล็งแบบว่าเชอรี่จะไปแบบห้างทำไมเหรอ
เชอรี่อยากไปซื้อเสื้อผ้าใหม่น่ะ
เสื้อผ้าใหม่เหรอเออก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเบื่อแบบชุดนักศึกษาแล้วอะแต่ว่าเชอรี่ก็เป็นนักเรียนอะเนาะ
ใช่
ถ้าโลกใบนี้มันมีแบบว่าพวก Skibidi ตัวใหญ่อาละวาดจริงๆนะเชอรี่พี่ว่ามันต้องแบบมันต้องน่ากลัวมากแน่ๆเลยอะเชอรี่เชอรี่คิดเหมือนพี่ไหมถ้ามันมี Skibidi Toilet ระบาดอะ
กลัวใช้ได้อยู่นะก็น่ากลัวอยู่
พี่ก็คิดว่างั้นแหละเฮ้ยน่าจะถึงห้างแล้วแหละนี่ไงปึ๊บ
ถึงห้างมาตั้งนาน
ถึงแล้วโอเค
ไปกัน
พี่มีเงินเยอะมากเลยเชอรี่ถ้าเชอรี่อยากได้เงินนะเดี๋ยวพี่ให้ละกันเผื่อเชอรี่อยากได้นะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
พี่ซอไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
พี่ไม่บอกหรอกอี
แอบซ่อนเหรอ
เปล่าครับไม่ได้ซ่อนหรอกครับ
อย่าให้รู้อย่าให้รู้
น่ากลัว โอ้ยเหมือนห้างจะเปลี่ยนใหม่เนี่ยเชอรี่
นี่สวยขึ้นเลยอ่ะ
ใช่สวยมากเลยมีตุ๊กตาหมีด้วยอ่ะ ตรงนี้เป็นร้านคอมร้านกีตาร์โอ้ร้านลำโอ้ไม่นะเหมือนในฝันเลยอะ
เฮ้ยที่บ้านเราลำโพงพังพอดีเลยนี่พี่การ
ไม่พี่ไม่เข้าร้านนี้เด็ดขาดมันน่ากลัวมากเลยอะ
เอาแค่ซื้อเองพี่การมาเหอะมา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 
เอา
ไม่มีอะไรหรอก
โอเคโอเคมันก็ได้
เข้าใส่เลยเข้าใส่เลยยิงมันลูกพ่อยิงมันยิงมันเจ็ดเจ็ดยิงมันเอาวัน
เดี๋ยว
สวัสดีครับคุณอดัม
เอาสวัสดีครับคุณลูกค้าเอาวันนี้คุณปู่พาร้านมาเล่นเหรอครับ
เออ
คุณปู่ครับพาร้านมาเดินเล่นเห
ไม่ใช่
ปั๊บ
รอครับ
นี่แฟนผมครับ
โอ้
โอ้ชิบหายแล้วติดคุกแน่เลย
เอาเป็นว่าผมอยากจะมาดูลำโพงครับเอาอันที่มันน่ากลัวน้อยที่สุดได้ไหมครับ
อ๋อ ครับผมคุณลูกค้า อ๋อ อ๋อชอบแบบไหนครับแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือแบบ
เอาที่น่ากลั
ชบชา
วน้อยที่สุดนะครับ
น่ากลัวนะสุดเลยครับเอาดำเงาดำด้านครับ
เอาสีขาวได้ไหมครับ
ขาวหม่นขาวสว่างครับ
เชอรี่เลือกเลยเชอรี่พี่เลือกไม่ถูกว่ะ
เออก็สวยดีนะ
เอาสวยแบบนี้สวยแบบนู้นครับ
อันนี้
แบบนี้ค่ะ
แบบนี้หรือแบบนั้นครับ
เอาแบบนี้ค่ะ
แบบไหนครับ
แบบเนี้ย
ไหนครับ แป๊บนึงครับไปหยิบแว่นก่อนโอเคเอาเห็นแล้วครับผมอันนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับ
คุณไม่เห็นจริงๆเหรอ อันนี้กี่บาทเหรอครับ
อันนี้8,100ครับผมแต่ตอนนี้ลดราคาครับเหลือ8,200
8,100อ่ะเชอรี่ได้ยินไหมพี่ไหม8,100 ลดเหลือ 8,200
โกงมาหรือเปล่า เป็นรถหรือมันเ
เอาเป็นว่าเอา
โอ้
ไปเถอะครับผมไปแล้วครับผม
โอ้เออ
เฮ้ยเชอรี่เก็บไว้ที่ตัวนะ
ไปสองอันครับเอามาเอาอีกอันครับ
เชอรี่ไปอันเชอรี่
ผมไม่ใช่อันนู้นครับน้อง โอ้
คือแล้วค่ะ
ดูแลร้านคุณดีๆนะครับ
ไปดีกว่าเชอรี่
ไม่หลานค่ะ
เฮ้ยเหมือนร้านชักโครกจะอยู่โอ้ใช่ดิมันหาว่าเราเป็นแบบเป็นหลานเป็นอะไรเนี่ยไม่มีมารยาทเนาะ
เขาหาว่าเราเป็น เขาใช่ ใช่ใช่ใช่พี่น่ากลัวนะ
เฮ้ย ใช่น่ากลัวมากเลย นี่ร้านชักโครกนี่นะ
นี่ลา
เข้ามิดเข้ามิดเข้ามิด
เข้ามิด
เดี๋ยว
เข้ามิดอยู่ไรท็อปอะแก๊งหน่อยแก๊งหน่อยเร็ว
โอเคเดี๋ยวเดินดูเองก็ได้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อื
คุณ
เราจะ
ม
ลูกค้ามา
ได้ซื้อ
สวัสดีครับต้องการอะไรหรือเปล่าครับ
อ้าว พอดีว่าผมอยากได้ชักโครกที่แพงที่สุดของที่นี่ครับ
เอาแบบดีที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับดีที่สุดเลยครับแบบแพงที่สุดเลย
อืม ถ้าดีที่สุดตรงนี้เราไม่ได้เอามาวางครับมันอยู่ข้างล่างครับหลังร้าน
หลังร้านอ๋อโอเคเชอรี่เราไปดูดีกว่า
ต้องการเลยครับเดี๋ยวผมเดินนำให้
ได้เลยครับผม
มาครับผมตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ
โอเคครับผมเชอรี่
มันจะอยู่ลึกนิดนึงนะครับมันจะอยู่ลึกนิด
อ๋อ
จะเริ่มเชอรี่ว่าแปลกๆแล้วพี่
นึง
พี่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะเชอรี่
อันนี้ครับจะถึงครับมาเลยมาเลยอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว
อืม อ๋อมีปราสาทด้วยเอาคือของดีต้องอยู่
ใช่
โอ้
ไกล
โหว่า
ใช่ ของดีในปราสาท
ของดีในปราสาทสินะ
นี่ครับนี่ครับผมมีอีกเรื่องที่ต้องบอกก่อนที่เราจะเข้าไปครับ
อีกเรื่องที่ต้องบอกเหรอครับ
ใช่ครับ
แกโดนหลอกแล้ว
โอ้ไม่นะเชอรี่ช่วยด้วยฮะนั่นอะไรอะ
ตัวอะไร
Speakerman นี่นะ ฮะ เชอรี่
พี่
มันมาจากไหนอะตัวนี้แหละที่พี่เห็นในฝันน่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันลำโพงเชอรี่อยู่ดีๆก็ขยับได้อะจนน้อง กลัวมาก
อ๋อเฮ้ยถ้างั้นเราทำไงกับมันดีเราเลี้ยงมันดีไหม
จะเลี้ยงจริงดิพี่
มันก็ยังเด็กอยู่นะพี่คิดว่ามันก็ยังเด็กอยู่อ่ะมันก็ยังน่าสงสารอ่ะ
ไปเลี้ยงก็ดีนะพี่แต่
เจลลี่ เจลลี่นั่นตัวอะไรอ่ะ
ว่าอะไรอ่ะ
ไอ้หลบก่อนหลบก่อนเจลลี่
แกไม่รอดแล้ว
เจลลี่ Speakerman ไปไหน Speakerman ไปไหน
ดูซิช่วยแล้ว
ตายแล้ว
ช่วย ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ใจแล้วใครช่วยเธอแล้ว มาช่วยแล้ว
ฮะใครอ่ะโอ้ย Titan Speakerman โอ้ยขอบคุณมากเลยครับโอ้ยรอดแล้วเจลลี่เจลลี่เอ้าเจลลี่หาย ไปแล้วจ้า